โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาพี่สุจินดาคองกิ่งนะครับผม
มาทางนี้จ้า
ครับมื้อนี้ก็เป็น มือจับปลานะครับเนาะ มือจับปลาครับผมสูบคลองไส้ไก่นะครับนี่ครับ ครับ เป็นแม่ที่มีใจรักเองครับ ผมก็ หายป่วยแล้วครับ ผมหลังจากที่แซมมี่ใจรักไม่ได้มาถ่ายคลิปมานานประมาณเกือบ2 สัปดาห์ครับผมก็แม่ป่วยไม่สบายครับ ผมตอนนี้ก็คอนชัวแล้วครับผมหนูครับคอนชัวเสร็จแล้วก็มาจับปลาเลยครับเต็มที่เลยครับผมปลาครับผมนี่คลองไส้ไก่เลยครับเนาะ มีโคกมีหนองก็มีนา มีนาก็มีปลาเลยครับนี่ครับ ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาจับปลาเด้อพี่น้องครับโอ้นี่ครับผมนี่ครับ ตัวปลาครับผม นี่ครับ <laughs> ครับหนู นะครับหนูครับซองใหญ่เลยครับผมนะ ครับ ไม่กลัวเหนื่อยนะครับ ผมบอกให้พักไม่ยอมพักครับผมนะโอ้ครับ
ออกกำลัง
ออกกำลังกายบ่จับปลาอย่างไรนอนโอ้นะครับอู้ นะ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 ครับ โอ้ยครับหนูนะหนูนะดูปลาเยอะไงนู่นนะกี่ตัวนะแม่นะ กี่ตัวนะ นะ กี่ตัวนะ โอ้ย5-6 ตัวเลยครับนน วันนินครับผม ใหญ่ปลานะครับเด้อใหญ่ปลาจากฝั่งนี้ครับ ไปไว้นู่นนะครับ ผม ไปปล่อยไว้ในสระตรงนู่นครับ ผมใส่กระชังไว้ เลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็เอาไป ปิ้งครับ ปิ้งย่างตำแจ่วแล้วแต่ครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือหอยครับ ผม หอยจุ๊บหอยอะไรนะครับ ผมนี่ หอยจุ๊บนี่ครับพี่น้องครับ แซ่บอีนะครับนี่โอ้นี่ครับวันนี้จะไป ต้มเนาะ
ลูล่ะ
เอาไปขังน้ำแช่น้ำไว้แล้วก็ต้ม
อืม
จิ้ม ปูก็มีครับ
ปูพี่แซมปู
ปูก็จับไว้เหมือนกันปูก็จับไว้เอาไปใส่หนูครับเนาะก็ใส่กับใส่หนูใส่บ่วงเนาะ
วิ่งปลาตะเพียนมันกระโดดออกจากกระชังเลย
หอยครับ มันโดดมาสูง มันโดดได้เป็นเมตรปกติ
ปลาตะเพียนโดด
นะครับลอยตุ้มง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 เลยเนาะพอดมาครับ มาน้องโบ๊ท
บด
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทจับปลาทั้งวันเลยครับเนาะตั้งแต่10 โมง 11 โมงครับไม่ยอมขึ้นเลยครับเนาะ สนุกสนานมากเลยครับเนาะ ของไส้ไก่เนี่ย
อ๋อปลาตะเพียนเธอมันกระโดดออกจากกระชังเธอเต็มเลย ไม่เหลือดอก
มันต่ำโพ
มีนาก็ทำเป็นโคกเป็นหนองเป็นนาครับเพราะว่าพื้นที่แถวโคราชนี่มันสามารถจกเป็นคลองไส้ไก่ได้นะครับ นี่โดยคูมันจะไม่พังครับ ผมแตกต่างจากพื้นที่ดินทรายนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับนี่พี่น้องครับ ครับผู้ใด
คนมันต่ำโพด
ที่ว่า
มันสปริงตัวออกเต็มเลยเขายืนดูอยู่
จะทำโคกหนองนาก็ให้ศึกษาพื้นที่นิดนึงเพราะว่าแต่ที่เป็นดินเหนียว ดินเหนียวผสมดินร่วนนะครับ มันไม่ค่อยมีดินทรายเท่าไหร่นะครับดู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 ปลาครับมัน ป๊อดพี่น้องครับ ยิ้มแล้ว ต้องเอาไปต้มจักตัวปะครับเนี่ย <laughs> มันเป็นปลาหมอชุมพรนะ ไหนปลาหมอชุมพรเนี่ยหมอชุมพรเนาะโอ้โหเนาะเนาะ นะครับนี่เขาขายกันนี่กิโลละ100 บาทด้วยครับเนี่ย
ปลาหมอชุมพร
หมอชุมพรนี่ครับปิ้งแซ่บอีดีนะครับเนี่ย
แม่น
ปูก็มี
ครับ
ปลาหมอชุมพร
ดูครับคอนจั่วหายป่วยแล้วโอ้นะครับ
ปากแดงจ้อยได้ห
โอ้สามีจะรักหายไป2 สัปดาห์ครับผมนี่ครับมาเฝ้าแม่นะครับนี่แม่ป่วยครับแม่ป่วยก็
ก็ดู
ผ่านพ้นวิกฤตที่อันนี้ไปครับ ก็นี่ก็ชนชั่วแล้วครับเป็น
พูดไม่ป่วยไว้เนาะ
เส้นเลือดครับเส้นเลือดในสมองตีบ <laughs> ครับ รอนะ
เดี๋ยว
ครับหายป่วยมาก็แข็งแรงนะครับบอกไม่ยอมไม่ให้ลงจับก็ลงครับผมนนครับห้ามไม่ได้เนาะคน
ปูเอาแต่
เฒ่าคนแก่เนาะ <laughs>
เป็นระยะนี่
นี่ครับพ่อครับผม
ปลาหมอ
เนี่ยป้าหมอหรอวะ
หมอชุมพร
เฮ้ย ป้าหมอชุมพรนี่
ต้องได้เจ้ากระมังใส่เขา
มี
นี่
ถุงมือนี่จับสบายเลยครับนน
ต้องได้เจ้าใส่เขากระมัง
ต้องใส่ถุงมือจับ
ถึงมือจับนะครับไม่ถึงมือจับนี่บาดมือเลยครับนี่
เขาจะน้ำจัดก็ค่อยเพื่อน
หอย
อยู่น้ำ
จุบนี่
เดี๋ยว
แซ่บด้วยครับนี่ออมนี่สุดยอดเลยครับ
เนี่ยปลาหมอชุมพร
โอ้ยครับผม
ท่านนั่ง
วันนี้จับปลาเนาะตอนเย็นก็จะไป ใส่กับเด้พี่น้องครับ ใส่กับเอาปูไปใส่กับดักหนูครับ โอ้ดูครับ
ที่
หมอก่อนเธอลงน้ำที่
น่ะมันลอยครับผมเนาะมันลอยครับผมเนาะ ปลานิลเนาะอันนี้ปลาตะเพียนเนื้อตายมาครับนี่ครับเนี่ย
ปลามันออกได้
<laughs> วันนี้พี่น้องครับก็ความสุขวิถีเล็กๆครับผมอ
มันดีดออกหมดเลย ปลา เอาไว้ในถัง
เอา
ัน
มันดีดออกจากกระชัง
ตามรอยพ่อหลวงนะครับเนาะมีปลามีหอยก็ใส่ไว้
ก็เก็บไว้ก็
เอาไว้พึ่งพาตัวเองมีกินครับผมนี่ก็เป็น
กระดีดลงฟ้ามันนั่นแหละ
โคกหนองนาพี่สุจินดาคองกิ่งนะครับเนาะอยู่ที่ จังหวัดโคราชนะครับเนาะ
ก่อน
อำเภอโคราชอำเภอปักธงชัยนะครับเนาะจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับเนาะ
แล้วปูมันก็
น้องท่านใดผ่านมาก็มาเยี่ยมชมได้ครับ ครับ สูบน้ำ นี่ฝั่งหลังนี่ก็เตรียมทำนาครับผม
มา
เตรียมทำนาครับนี่รอบนี้
ทำไรเนี่ยก็ได้
ครับ มีน้ำ เตรียมทำนาได้
มาแต่กับแม่นะ
ครับปลาก็เยอะเลยวันนี้ พี่น้องแบ่งไม่ปนมาครับนี่ผ่านไปผ่านมาก็
เอาไปเอายกถังให้คุณยายไปปล่อยพ่อ
<laughs> ครับ
ปล่อย
ปนครับ
นี่ปลาหมอไหม
ครับ
อืม
วันนี้ก็สนแต่มีจะรักก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม วันนี้พามาจับปลาครับ สวัสดีครับผม